แน่นอนปลาแซลม่อนคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วว่ามันแพงกว่าปลาชนิดอื่นบางคนไปบุฟเฟ่ตามร้านอาหารญี่ปุ่นตามโรงแรมต่างๆโหบางคนบอกเลยสิ่งแรกที่ต้องไปตักคืออะไรรู้ไหมฮะปลาแซลม่อนไปตักเลยโอ้โหรู้ว่ามันแพงครับกิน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 ใหญ่เลยแต่จริงๆแล้วครับคุณผู้ชมครับปลาเทราเนี่ยแพงกว่าอีก
SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับเราติดตาม SumUp ได้นะครับเราจะมีรายการแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับในทุกช่องทางของ ConnectTheDots นะครับ Facebook YouTube นะครับแล้วก็ Podcast Spotify นะครับ ConnectTheDots เติม S แล้วก็ TH ด้วยนะครับสำหรับ Podcast Spotify นะครับผมและเราจะมีช่องทางใหม่ๆในอนาคตนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้รวมทั้งเราจะมีรายการใหม่ๆและก็ยังมีเนื้อหาใหม่ๆด้วยนะครับอย่างรายการใหม่ๆนั้นเราจะเริ่มในเดือนกรกฎาคมนี้อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้เรื่องที่เรานำมาพูดคุยพูดถึงเรื่องส้มๆนะไม่ใช่ด้อมส้มนะฮะคุณผู้ชมใครชอบทานปลาแซลม่อนบ้างนี่ยกมือเหมือนผมเลย เรื่องของปลาแซลม่อนที่เราเห็นส้มๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนไปครับคุณผู้ชมครับในช่วงปี 2018 ในเมืองไทยเราเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีข่าวข่าวหนึ่งก็คือว่าร้านอาหารญี่ปุ่นในไทยออกมาบอกว่า ให้ระมัดระวังครับคุณผู้ชมว่ามันอาจจะไม่ใช่ปลาแซลม่อนมันอาจจะกลายเป็นปลาเทราครับผม คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นโอ้โหคอนเทนต์ออกมารัวๆเลยพูดถึงความแตกต่างระหว่างปลาแซลม่อนกับปลาเทราเนี่ยนะฮะและส่วนใหญ่ร้านอาหารญี่ปุ่นตอนนั้นก็จะบอกเลยบอกว่าอโน ร้านของเรานั้นใช้ปลาแซลม่อนแน่นอนเป็นปลาแซลม่อน 100% เลยนะฮะและที่สำคัญด้วยความเคารพครับคุณผู้ชมครับประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศหนึ่งที่รัฐบาลนอร์เวย์ถึงขนาดโปรโมทเรื่องของปลาแซลม่อนเป็นสินค้าส่งออกและเป็นสินค้าที่หลายคนบอกเลยโอ้ถ้าเป็นปลาแซลม่อนที่มาจากนอร์เวย์เนี่ยถือว่าได้มาตรฐานได้คุณภาพหลายร้านอาหารญี่ปุ่นก็จะบอกว่าเอาปลาแซลม่อนมาจากนอร์เวย์รวมทั้งบอกเลยเราไม่มีปลาเทราเอามาขายนะคุณผู้ชมครับเอาละครับแต่จริงๆแล้ววันนี้สิ่งที่เรานำมาพูดคุยวันนี้คุณผู้ชมตั้งใจฟังดีสำหรับใครที่เป็นสายของปลาแซลม่อนเพราะจริงๆคุณผู้ชมทราบไหมครับว่า ปลาแซลม่อนกับปลาเทราเนี่ย อะไรแพงกว่ากัน แน่นอนปลาแซลม่อนคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วว่ามันแพงกว่าปลาชนิดอื่นบางคนไปบุฟเฟ่ตามร้านอาหารญี่ปุ่นตามโรงแรมต่างๆโหบางคนบอกเลยสิ่งแรกที่ต้องไปตักคืออะไรรู้ไหมฮะปลาแซลม่อนไปตักเลยโอ้โหรู้ว่ามันแพงครับกิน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 ใหญ่เลยแต่จริงๆแล้วครับคุณผู้ชมครับปลาเทราเนี่ยแพงกว่าอีกนะครับผมวันนี้เราอธิบายแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือว่าจริงๆแล้วปลาเทรากับปลาแซลม่อนมันก็เป็นปลาตระกูลเดียวกันทั้งหมดก็คือปลาเทราเป็นปลาน้ำจืดส่วนแซลม่อนจะเป็นปลาสองน้ำก็คือเกิดในน้ำจืดโตในน้ำเค็มและมาวางไข่และตายที่น้ำจืดเอาลูกครึ่งนะฮะปลาแซลม่อนนี่เหมือนลูกครึ่งนะอยู่ได้ทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มด้วยในอดีตคุณผู้ชมครับ ทุกวันนี้เราเข้าใจกันว่าปลาแซลม่อนเนี่ยเป็นปลาที่มีราคาแพงอย่างที่เราบอกไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยปลาแซลม่อนเนี่ยเป็นปลาราคาถูกฮะและรวมทั้งปลาเทราด้วย ที่สมัยก่อนเอามาทำอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมไม่ใช่เอามากินดิบๆอย่างที่เรากินกันทุกวันนี้ เอามาทำปลากระป๋องเนี่ยแหละเหมือนปลาซาดีนทุกวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมแต่ว่าเมื่อเทคโนโลยีการขนส่งมันดีขึ้นชาติที่ผลิตปลาพวกนี้ได้มากๆอย่างนอร์เวย์ก็พยายามที่จะอัพราคาสินค้าทางการเกษตรถูกไหมครับพืชผลทางการเกษตรสินค้าประมงถ้าเราขายปกติมันก็ถูกแต่ถ้าเราเอาไปแปรรูปหรือเพิ่มมูลค่ามันจะทำให้ราคาสูงขึ้นหมายความว่ายังไงหมายความว่านอร์เวย์ซึ่งเป็นประเทศที่ผลิตทั้งปลาเทราต์ปลาแซลม่อนปลาส้มพวกนี้เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับทำไมไม่ลองทานปลาแซลม่อนแบบสดๆล่ะและชาติที่รับค่านิยมนี้ไปญี่ปุ่นครับคุณผู้ชมบางคนเข้าใจมาตลอดว่าปลาแซลม่อนกินสดๆมีจุดกำเนิดที่ญี่ปุ่นถูกฮะแต่วันนี้ไม่ถูกทั้งหมดเพราะมันเริ่มจากนอร์เวย์แต่คนที่รับวัฒนธรรมนี้ไปคือญี่ปุ่นนะดังนั้นร้านอาหารญี่ปุ่นมันเลยเกิดเนี่ยซาซิมิแซลม่อนและทำให้ร้านอาหารญี่ปุ่นไม่ใช่แค่ในประเทศไทยทั่วโลกทุกวันนี้มันก็เลยเกิดเมนูที่มีชื่อว่าซาซิมิแซลม่อนนั่นเองก่อนที่นอร์เวย์จะเอาวัฒนธรรมหรือวิธีการกินแบบนี้ไปให้ที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเดิมไม่มีการกินของดิบฮะคุณผู้ชมไม่มีการกินปลาดิบปลาอะไรต่างๆที่เราเห็นทุกวันนี้ไม่มีถ้าคุณผู้ชมย้อนไปจริงๆแล้วญี่ปุ่นร้านซาซิมิรุ่นเก่าๆเขาจะไม่เอาแซลม่อนมาทำซาซิมิเลยนะฮะ นี่คือในอดีตแต่คุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกไปนอร์เวย์เนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตแซลม่อนเป็นอันดับหนึ่งเพราะเป็นชาติแรกที่มีฟาร์มปลาแซลม่อนโดยฟาร์มนี้จะอยู่ในตำแหน่งน้ำทะเลที่มีน้ำจืดและน้ำเค็มมาพบกันเรียกว่าฟอยอนั่นเองถ้าคุณผู้ชมเคยเรียนนะฮะสมัยม.ปลายคงจำได้นะฮะว่ามันจะมีคำศัพท์นี้ แต่ที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับปลาชนิดแรกที่นอร์เวย์ทำฟาร์มสำเร็จไม่ใช่ปลาแซลม่อนจริงๆแล้วมันคือปลา RainbowTrout นั่นเองนะฮะหรือว่าที่นอร์เวย์เขาจะเรียกว่าฟอยอร์เทรานั่นเองหลังจากนั้นไม่นานครับนอร์เวย์ก็เป็นประเทศที่ทำฟาร์มแซลม่อนได้สำเร็จจนทุกวันนี้ครับคุณผู้ชมครับฟาร์ม RainbowTrout มีสัดส่วนเพียงแค่ 5% ของการทำฟาร์มปลาทั้งหมดและจริงๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ RainbowTrout เนี่ยมีต้นทุนการผลิตที่สูงกว่าแซลม่อนนิดหน่อยเพราะว่าพอมันตัวเต็มวัยเนี่ยตัวมันจะเล็กกว่าและก็ต้องเลี้ยงนานกว่าแซลม่อนด้วยแน่นอนมันก็ต้นทุนที่สูงกว่าเนี่ยนะครับทำให้คนก็เลยนิยมซื้อแซลม่อนกันทานมากกว่าเพราะว่าต้นทุนถูกกว่าและในระยะยาวนะครับก็เลยทำให้คนเลี้ยงแต่แซลม่อนเพราะอะไรฮะอ้าวแซลม่อนมันราคาดีเลี้ยงก็ง่ายกว่าต้นทุนก็ถูกกว่าการเลี้ยงปลาเทราอีกถูกไหมครับคุณผู้ชมครับและสุดท้ายมันก็เลยทำให้ปลาเทรา เลยขายแพงกว่าปลาแซลม่อน ดังนั้นถ้าเราย้อนไปครับคุณผู้ชมครับ เราอธิบายแบบนี้ ถ้ามีคนบอกคุณผู้ชมว่าให้ระวังนะว่าจะเอาปลาเทรามาย้อมแมวขายแทนปลาแซลม่อน โอกาสมันแทบไม่มีเลยฮะ เพราะอะไร ปลาเทรามันแพงกว่าปลาแซลม่อนนั่นเองครับผม คนไทยจำนวนมากก็คงจะสงสัยบอกว่าแล้วใครเล่ามันจะกินปลา RainbowTrout นั่นเอง เพราะว่าก็แซลม่อนมันมีให้เลือกกินคำตอบจริงๆแล้วครับคุณผู้ชมครับ ไทยและมาเลเซียเพื่อนบ้านของเราเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่นำเข้าปลา RainbowTrout เยอะมากๆด้วยนะ ประเทศผู้ผลิตอย่างนอร์เวย์เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าตัวเลขจากกรมศุลกากรของไทยครับในปี 2022 เขาบอกว่ายอดนำเข้าปลาแซลม่อนแอตแลนติกจากนอร์เวย์ของไทยเราอยู่ที่ 16,000 ตัน ส่วนยอดนำเข้าปลา RainbowTrout ของไทยเราอยู่ที่ 6,000 ตันนี่แหละฮะก็เลยเป็นเหตุผลตัวเลขที่ในแต่ละปีเนี่ยนะฮะนอร์เวย์เขาเลยแจ้งว่าเขาทำฟาร์ม RainbowTrout ได้ประมาณ 60,000 ตัน ก็คือว่า 1 ใน 10 ของปลา RainbowTrout ที่เขาผลิตได้ ก็ส่งออกมายังประเทศไทยนั่นเองครับผมคุณผู้ชมครับในสายตาของนอร์เวย์และตลาดอาหารทะเลโลก ประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่าชอบกินปลา RainbowTrout มาก เนื่องจากว่าราคาซื้อขายราคาก็พอๆกัน เพราะราคานำเข้าเนี่ยก็ตกที่กิโลกรัมละ 300 บาททั้งคู่ แต่บางคนอาจจะสงสัยหรือเปล่าว่าอ้าว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะระหว่างปลาเทรากับปลาแซลม่อนเนี่ยนะครับผมสองปลาเนี้ยเนื้อมันจะต่างกันนิดหน่อย คือ RainbowTrout เนี่ยเขาบอกว่าไขมันมันจะน้อยกว่า ส่วนแซลม่อนมันจะมีไขมันเยอะกว่านะฮะนี่จึงเป็นเหตุผลครับที่ทำให้นอร์เวย์นั้นนะคะเขาถึงบอกนะว่าแซลม่อนกับ RainbowTrout หรือปลาเทราเนี่ยมันแทนกันไม่ได้ ลักษณะเนื้อมันแตกต่างกัน แล้วมันก็เหมาะกับการทำอาหารที่แตกต่างกันด้วย อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับ ชาติที่ประชาชนส่วนใหญ่น่าจะแยกลักษณะเนี้ของ RainbowTrout กับแซลม่อนออกจากกันไม่ได้ ก็คือไทยและมาเลเซียนั่นเองนะครับผม เพราะอะไรรู้ไหมฮะ RainbowTrout เนี่ยมันจะมีสีส้มที่สดใสมากๆ เทียบกับสีของปลาแซลม่อน มันจะแบบดูซีดๆอ่ะ ดังนั้นคนในสมัยก่อนก็เลยบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมว่าถ้าแซลม่อนสีส้มมันสดๆเลย คือแปลว่ามันดีมันเหมือนมันสด มันเหมือนกับเวลาเราไปตลาดครับคุณผู้ชมแล้วเราก็มีความเชื่อว่าเอาล่ะถ้าเราจะซื้อปลาถ้ามันสดให้สังเกตที่ตานะ ถ้าตามันใสเนี่ยแสดงว่าปลาเนี่ยยังสดอยู่ ซึ่งนอร์เวย์เขาก็เลยสำรวจเลยครับว่าทำไมคนมาเลถึงชอบกินปลา RainbowTrout หรือปลาเทราท์มากกว่า ก็เพราะว่าคนมาเลเซียเขาเชื่อว่าปลาที่สีส้มแล้วมันสดอ่ะ มันดีกว่าปลาสีส้มที่มันแบบซีดๆเนี่ยแหละฮะ เพราะจริงๆแล้วคุณผู้ชมคนนอร์เวย์ด้วยความเคารพเขาค่อนข้างที่จะขบขันกับความคิดนี้ของเราแล้วก็มาเลเซียนะคุณผู้ชม เพราะว่าจริงๆแล้วสำหรับนอร์เวย์อ่ะปลาเทราต์กับปลาแซลม่อน มันคนละชนิดกันเลย เนื้อก็คนละสี ลักษณะเนื้อก็คนละแบบ แต่ประเทศไทยกับมาเลเซียซึ่งเป็นผู้ที่นำเข้าเนี่ยนะฮะแล้วเป็นคนทานเนี่ยมันไม่สามารถแยกแยะคิดว่าปลาสีส้มอ่ะถ้ามันสดๆอ่ะคือดีนั่นเอง ก็เลยนี่ทาน RainbowTrout ดีกว่านะทั้งๆที่จริงๆแล้ว ราคาก็ไม่ได้แตกต่างกัน ดังนั้นคุณผู้ชมเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมบางร้านเนี่ยเขาเลยเอา RainbowTrout มาขาย แล้วบอกว่าอ๋อเนี่ยแหละมันคือปลาแซลม่อน ไม่ใช่เป็นเพราะว่า RainbowTrout ราคาถูกกว่านะ ดังนั้นครับคุณผู้ชมถ้ามีคนมาบอกคุณผู้ชมว่าอ้าวโดนหลอกแล้วไม่ได้กินปลาแซลม่อนแล้ว กินปลา RainbowTrout แล้วก็ไม่ต้องเสียใจครับคุณผู้ชม เพราะจริง ๆ แล้วเขาเอาปลาที่มีราคาแพงกว่ามาขายกับเรานั่นเองครับ หรือว่ามาให้เราทานนั่นเองครับ และสุดท้ายปัญหาจริง ๆ คือมันไม่ใช่เรื่องของเราโดนหลอกขายฮะแต่เป็นเพราะเราโดนหลอกให้เชื่อมาหลายปีว่า RainbowTrout เป็นปลาที่ราคาถูกสักกว่า ความเชื่อบางอย่าง และเราก็เชื่อแบบนั้น มันทำให้ของบางอย่างมันก็เลยแพงกว่านั่นเอง วันนี้คุณผู้ชมฟังแล้วก็คงจะพอแยกแยะได้แล้วนะว่า ระหว่างปลาแซลม่อนกับปลาเทราต์มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ และนี่คือสิ่งที่เรานำมาเล่ากันนะครับใน SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดนะครับ อย่าลืมติดตามรายการของเราได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Follow นะหรือว่ากดไลค์คุณจะได้ไม่พลาดรายการดีๆ แล้วก็เนื้อหาดีจาก ConnectTheDots ด้วยนะครับในทุกช่องทางของเรา Facebook YouTube แล้วก็ Podcast Spotify ด้วยนะครับส่วน SumUp เราจะมีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับประมาณ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับอย่าลืมติดตามกันได้นะครับวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ